สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ไลฟ์สดใช่ไหมฮะไลฟ์สดวันนี้เป็นไลฟ์แรกนะคะ เป็นไลฟ์แรกนะคะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ โมกโมกอยากทำนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือโมกโมกอยากทำไลฟ์สดอยู่นะคะ ทักทายเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะโอ้ยหลายหลายวิแล้วเนาะเนี่ยหลายวิเมื่อกี้ไม่ทราบว่าทำยังไงเนาะ ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้นะคะ ทักทายเพื่อนๆนะคะ ทักทายนะคะ ตอนนี้โมกโมกอยากทำนะคะ พี่น้อง ทักทายเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ ทักทายเพื่อนๆนะคะ ทักทาย ช่องโมกโมกอยากทำนะคะ อยากทำอะไรสิ่งต่างๆหลายหลายสิ่งหลายอย่างนะเพื่อนๆเนาะ เรียกว่าคำว่าอยากทำก็คืออยากทำทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องนะคะ อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้องอยากทำให้เพื่อนๆรับชมนะคะ พี่น้องอยากทำคลิป อะไรที่มันโอเคนะคะ พี่น้องนะที่แบบเรียกว่าอะไร คลิปที่ดีๆ พี่น้องคลิปที่สร้างสรรค์นะคะ คลิปที่สร้างสรรค์นะคะ พี่น้องว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ จะเป็นยังไงบ้างคือเขาเรียกว่าไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกนะคะ พี่น้อง ไลฟ์แรกที่มาทักทายเจอเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆในเขาเรียกว่าใน YouTube พี่น้องนะคะ ใน YouTube เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะ พี่น้อง ฝากด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็เรียกว่าฝากเนื้อฝากตัวนะคะ พี่น้องนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เรียกว่าอะไรก็เป็นไลฟ์แรกนะคะ พี่น้อง เป็นไลฟ์แรกก็คือมันจะขรุขระพี่น้องคือไม่เข้าใจพี่น้อง คือไม่เข้าใจนะคะ พี่น้องคือไม่เข้าใจว่า แบบไหนต้องทำแบบไหนนะคะ พี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มค่ะ พี่น้อง เพิ่งเริ่มมาได้ เดือน กับเขาเรียกว่าเดือนกับเรียกอะไร เดือนกับ10 วันแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ วันนี้ได้เพิ่งได้เดือนกับ10 วันนะคะ พี่น้อง เดือนกับ10 วันเองนะคะ พี่น้องทักทายด้วยนะคะใครๆเพื่อนๆก็ทักทายโมกโมกอยากทำได้นะคะ พี่น้อง ทักทายได้นะคะ ทักทายได้นะคะ ทักทายก่อนนะคะ ทักทายก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นไลฟ์แรกก็ตื่นเต้นนะคะ พี่น้อง ก็เป็นไลฟ์แรกนะคะ ก็ตื่นเต้นค่ะ พี่น้องตื่นเต้นนะคะ ดูว่าเขาจะให้กี่นาทีนะคะ พี่น้องเนาะ จะดูว่าเขาให้กี่นาทีนะคะ พี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดเราค่อยๆทำก็ทำเขาเรียกว่าก็ทำได้นะคะ พี่น้อง เพื่อนๆบางท่านก็แนะนำว่าก็ลองไลฟ์ดูนะคะ พี่น้องเนาะตอนนี้โมกโมกแกอยากทำก็ลองไลฟ์ดูนะคะ พี่น้องวันนี้เป็นวันแรกแล้วก็เป็นคลิปแรกนะคะ พี่น้อง เป็นคลิปแรกนะคะ พี่น้องว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างเนาะ นะ ก็จะเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่น้องก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วันนี้ก็ดีใจนะคะ พี่น้องมาเรียกว่ามาเปิดตรงนี้นะพี่น้องนะ มาเปิดไลฟ์สดตรงนี้พี่น้องก็ลองทำดูค่ะ พี่น้องนะคะ วันนี้เป็นไลฟ์แรกนะคะ ก็ลองทำดู ขอทักทายเพื่อนๆนะคะ ทักทายแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ เมื่อกี้ตื่นเต้นพี่น้อง ตื่นเต้นอ่ะ ไม่ได้สวัสดีเพื่อนๆเลยนะคะ ไม่ได้สวัสดีเพื่อนๆเลย โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ ไม่ได้สวัสดีเพื่อนๆเลยนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมเนาะเพื่อนๆจะเห็นว่าโมกโมกอยากทำไหมคะพี่น้องเนาะ คือว่าเพื่อนๆเห็นแล้วก็แนะนำได้นะคะ พี่น้องแล้วติชมได้นะคะ พี่น้องว่าคลิปลงไปแล้ว เป็นยังไงบ้างนะคะ พี่น้อง เป็นอย่างไรบ้างนะคะ พี่น้องก็แนะนำกันได้นะคะ ว่าคลิปแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะ เพิ่มเติมแบบนี้บ้าง แนะนำได้นะคะ แนะนำได้นะคะ พร้อมที่จะรับฟังนะคะ พี่น้อง พร้อมจะรับฟังนะคะ เพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ หรือว่าเรียกว่าอะไร FC หรือว่าอะไรคะพี่น้องนะ นะคะ หรือยังไงอ่ะอย่างนี้ก็มารู้จักหน้าตากันแล้วนะคะ พี่น้อง คือเสียงจริงตัวจริงค่ะพี่น้อง เสียงจริงตัวจริงนะคะ คือโมกโมกอยากทำนะคะ เสียงจริงตัวจริงนะคะ คือตอนนี้ป้าโมกอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ เพราะว่า คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะเพื่อนๆเนาะ คือเขาเรียกว่าเขาไม่ให้เปิดเป็นสาธารณะพี่น้อง เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งโมกโมกอยากทำก็เรียกว่าก็ยังไม่ได้ยืนยันเป็นรอบสองพี่น้อง ยังไม่ได้ยืนยันเป็นรอบสองนะคะเพิ่งเขาเรียกว่าเพิ่งจะเปิดไปเขาว่า เขาเรียกว่าต้องยืนยันตัวตนเนี่ยเป็นรอบสองนะพี่น้องถึงจะไลฟ์สดได้ใช่ไหมเป็นสาธารณะได้ใช่ปะ อันนี้ก็เป็นไลฟ์แรกนะคะ ก็เดี๋ยวก็ลองทำดูก่อนพี่น้องไลฟ์นี้ไลฟ์แรกก็ลองทำดูก่อนนะคะ พี่น้องว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้มาเจอกันนะคะ พี่น้องตัวจริงเสียงจริงนะคะโมกโมกอยากทำนะคะ เพื่อนๆแนะนำได้เด้อแนะนำได้นะจ๊ะแนะนำได้นะเจ้าเนาะ แนะนำได้นะเจ้า ก็ตอนนี้ก็คือไลฟ์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ พี่น้องเนาะ เปิดไลฟ์วันนี้ก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะคะอำเภอฝางนะคะ ตอนนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ พี่น้อง โมกโมกอยากทำนี่เป็นคนเชียงใหม่นะคะ พี่น้อง เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ อำเภอฝางนะคะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆเห็นแล้วก็ยังไงเขาเรียกว่าเห็นคลิปนี้หรือมาทักมาทายกันก็ได้นะคะ พี่น้องก็เดี๋ยวก็เรียกว่าเดี๋ยวลงไลฟ์เสร็จแล้วก็เขาเรียกว่าเดี๋ยวโมกโมกก็จะไปดูข้างหลังนะคะ ว่าจะมีใครบ้างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะมีใครบ้างนะคะ วันนี้เขาให้เวลากี่นาทีก็ไม่ทราบนะคะ พี่น้องเดี๋ยวดูอีกทีนะคะ พี่น้องเพราะว่า เป็นไลฟ์แรกเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าขอ เขาเรียกอะไรขอใช่ไหม ขอต้อนรับ สู่การแชท อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณและปฏิบัติตาม หลักเกณฑ์ของชุมชน ดูข้อมูลเพิ่มเติมพี่น้อง เนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้พี่น้องเขาจะขึ้นมาแบบนี้เราไม่ทราบว่าไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่หนึ่งนะคะ พี่น้อง ไลฟ์แรกของ โมกโมกอยากทำนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ พี่น้อง โมกโมกอยากทำไม่เห็นคอมเมนต์เรียกว่าไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ลิ้นรัวแล้วลิ้นรัวแล้วค่ะพี่น้อง ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นก็วันนี้ก็ลองทำแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องว่า ตอนนี้ได้ประมาณ6 นาทีแล้วค่ะพี่น้อง นาทีแรกนี่ไม่ทราบเลยว่ากดตรงไหนพี่น้อง เวลาก็เดินเลยเดินไปพี่น้องเวลาก็เดินเดินไปก็เลยไม่ทราบว่ากดตรงไหนนะคะ พี่น้อง เออเนาะเออเนาะ ไม่ทราบพี่น้องมากดอีกทีอ้าว เมื่อกี้เราตอนแรกเรากดเสร็จแล้วเขาก็ลงอ่ะพี่น้อง เรากดไลฟ์สดแล้วเขาก็ลงไลฟ์สดเขาก็ลง พอดีรอบที่สามก็มานั่งอีกแป๊บนึงก็นั่งนั่งนั่งดูว่าเอ๊ะเขาจะกดตรงไหนเนาะก็เลยมานั่งกดอีกทีพี่น้องเขาก็เด้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะพี่น้อง กดอีกทีก็เด้งขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง ก็เลยวันนี้ก็ดีใจนะคะ ที่มาทักทายเพื่อนๆนะคะ พี่น้องเนาะ คือช่องโมกโมกอยากทำนะคะ พี่น้อง เรียกว่าโมกโมกอยากทำค่ะอยากทำคลิปต่างๆนะคะ พี่น้อง ชอบฮะชอบเรียกว่าอะไรชอบเสาะหาพี่น้องทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่เก่งนะพี่น้องแต่ก็จะลองดูนะคะพี่น้องก็ลองดูนะคะ อันไหนเขาเรียกว่า คือมันไม่เสียหายเลยนะพี่น้องเนาะมันไม่เสียหายอะไรเลยนะ เราทำได้เราก็ทำนะคะพี่น้อง วันนี้ก็ดีใจนะคะมาเจอนะคะพี่น้องไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นกันหรือเปล่านะคะก็ไม่ทราบนะคะก็ขอสวัสดีไว้ก่อนนะตรงนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆมากมายเลยนะคะขอบคุณมากมายเลยนะคะ ครั้งนี้เรียกว่าอะไรไลฟ์นี้ก็เป็นไลฟ์แรกนะคะพี่น้องมันก็ขรุขระก็คือแรกๆไม่ทราบว่าจะกดตรงไหนนะคะพี่น้อง เราก็ต้องศึกษาค่ะพี่น้องนะมาเข้ามาตรงนี้แล้วก็ต้องศึกษาพี่น้อง ต้องศึกษาดูก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่า เห็นอาจารย์บางท่านก็บอกว่าคุณต้องยืนยัน2รอบนะครับคุณถึงจะยืนยันเขาเรียกว่าคุณถึงจะไลฟ์สดถึงสาธารณะได้นะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเกิดยังไงเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็จะไปหาข้อมูลว่าไปกดยืนยันแบบไหนนะคะพี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็ให้หลานตั้งให้พี่น้อง เพราะว่าภาษาอังกฤษนี่ไม่รู้เรื่องเลยพี่น้อง ภาษาอังกฤษนี่โมกโมกนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะโมกโมกอยากทำนี่ไม่ทราบเลยว่าทำยังไงบ้างนะคะพี่น้อง ก็เดี๋ยวก็ต้องรอหลานมาอีกทีนะคะพี่น้องว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ วันนี้ก็ดีใจมากมายเลยนะคะเนี่ยพี่น้องดีใจมากมายไม่ทราบว่าเดี๋ยวถ้าเกิดลงไลฟ์เสร็จว่าจะกดตรงไหนหรือว่าเขาจะตัดไปเองนะพี่น้องเพราะว่าเขารู้สึกว่าจะให้10นาทีหรือยังไงนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้8นาทีกว่าแล้วนะคะ8นาทีกว่าแล้วค่ะพี่น้อง ก็มาลุ้นกันพี่น้องก็มาลุ้นกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะพี่น้องไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะ FC มกๆจะเห็นไหมคะ FC เห็นไหมคะเนาะ ก็ลองดูค่ะพี่น้องก็ลองจอบๆดูนะคะพี่น้องเนาะก็เรียกว่าจอบๆพี่น้อง <laughs> ภาษาเมืองเราก็บอกจอบๆดูจอบๆดูก่อนนะคะพี่น้องจอบๆดูก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จอบๆว่ามีเพื่อนจะเห็นไหมนะคะพี่น้องนะจอบๆดูก่อนนะคะ ไม่ทราบว่ามีใครบ้างเนาะ นะก็ลองดูค่ะพี่น้องก็ลองดูนะคะเพราะว่า เรียกว่ามันไม่ลองมันไม่รู้อะพี่น้อง อะไรก็ได้ที่เราทำแล้วมัน คิดว่ามันโอเคอะพี่น้องนะ คิดว่ามันโอเคก็ลองทำดูค่ะพี่น้อง นะก็ลองทำดูค่ะพี่น้องตอนนี้เข้านาทีที่10ดูนะคะพี่น้องดูว่าเขาจะตัดไปไหม เขาจะตัดไปไหมคะพี่น้องในป้าโมกก็ดูก่อนนะคะเดี๋ยวโมกโมกก็ลองดูกันนะคะโมกโมกอยากทำนะคะพี่น้อง เดี๋ยวดูว่าตอนนี้จะเข้าเขาเรียกว่าเข้านาทีที่10นะคะพี่น้อง เข้านาทีที่10นะคะว่าไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะพี่น้อง ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะพี่น้องว่ายังไงดีเนาะอะไรเนาะนะคะพี่น้อง เราก็ยังไม่เก่งเรายังไม่ทราบนะคะพี่น้องนะ คือคำว่าอยากทำไหมพี่น้องมันอยากทำทุกอย่าง <laughs> นะคะ คำว่าอยากทำเนี่ยพี่น้องคำว่าโมกโมกอยากทำก็คืออยากทำทุกอย่างพี่น้อง อยากสร้างสีสันให้พี่น้องรับชมนะคะพี่น้อง อยากสร้างสีสันอยากทำโน่นอยากทำนี่พี่น้อง คือเขาเรียกว่าไงมันกระตุ้นเนี่ยพี่น้อง ทำเสร็จแล้วมันมีความสุขนะคะทำเสร็จแล้วมันมีความสุขมากมายนะพี่น้อง เราได้ทำนะคะ ได้ทำให้เพื่อนๆรับชมนะคะพี่น้องและดีใจมากเลยอ่ะ และเพื่อนๆดูคลิปเนี่ยหลายหลายพันนะคะขอบคุณมากมายนะคะที่รับชมนะคะที่รับชมคลิปของโมกโมกอยากทำนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะที่รับชมนะคะรับชมนะคะ แล้วก็ติชมมาบางคนก็ติชมก็มีนะคะพี่น้องทั้งติทั้งชมก็มีไม่เป็นไรนะคะขอให้ติขอให้ชมนะคะก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ดีใจสุดๆแล้วพี่น้อง เขาเรียกว่าทั้งติทั้งชมอ่ะมันหาที่ไหนไม่ได้พี่น้อง คนเรารู้จักกันนะอย่าชมอย่างเดียวนะคะ อย่าชมอย่างเดียว นะคะต้องทั้งติทั้งชมพี่น้องมันถึงจะโอเคนะคะ ทั้งติทั้งชมไปเลยว่ายังไงคุณเป็นแบบนี้นะอะไรเป็นแบบไหนนะคะพี่น้องติชมมาได้นะคะ ติชมได้เลยพร้อมนะคะพร้อมแก้ไขตัวเองนะพี่น้อง เรียกว่าพร้อมแก้ไขตัวเองนะคะพี่น้อง พร้อมแบบสุดๆพี่น้องตอนนี้เลย11 นาทีแล้วพี่น้อง ไม่ทราบว่าเขาจะตัดกี่นาทีนะหรือว่า เราไม่ได้ตั้งเมื่อกี้ไม่ได้ดูเนาะเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตก็ลองจับจับสัก15 นาทีนะคะพี่น้อง <coughs> ก็เดี๋ยวลองจับจับสัก15 นาทีนะคะพี่น้องลองจับจับดูนะคะ ลองจับจับดูก่อนนะคะ ลองจับจับดูก่อนเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะลองจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็นั่งคุยกันนะคะพี่น้องก็ไลฟ์นี้ก็คงจะโมกโมกก็คงจะขอนั่งคุยก่อนนะคะเดี๋ยวไลฟ์ถ้าเกิดเป็นยังไงเสร็จแล้วจะพาไปดู เขาเรียกอะไรอ่ะ น้องอิชินอฟพี่น้อง ยิมโนที่ป้าโมกเลี้ยงไว้นะคะที่เลี้ยงไว้อ่ะ ที่โมกโมกอยากทำอ่ะนะเลี้ยงไว้พี่น้องก็คือน้องไม่ค่อยสวยตอนนี้ แต่ก็สวยนั่นแหละสวยสำหรับเราพี่น้อง สวยสำหรับเรานะคะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะพี่น้องว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะตอนนี้ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะก็ไม่ค่อยได้ดูแลน้องค่ะพี่น้องเวลามันน้อย เวลาน้อยนะคะพี่น้องทำไปโน่นในนี่หลายอย่างค่ะพี่น้องก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะ ก็ไม่ได้ดูแลน้องเขาเดี๋ยว 2-3 วันถ้าเกิดเป็นยังไงถ้าเกิดไลฟ์ได้เสร็จไลฟ์หน้าหรือว่ายังไงนะคะพี่น้อง ถ้าเกิดไลฟ์หน้าถ้าเกิดว่ามันเขาเรียกว่าขึ้นไลฟ์ได้นะคะขึ้นไลฟ์ได้ ก็เดี๋ยวโมกโมกอยากทำก็จะไป พาไปชมนะคะพี่น้องพาไปชม พวกแคคตัสต่างๆนะคะพี่น้องก็มีไม่เยอะค่ะพี่น้องมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร มันมีราคาสำหรับเราอะพี่น้อง นะคะ เพื่อนๆบอกหลายท่านหลายคนอย่างเงี้ยไม่มีราคาเลี้ยงทำไมอ้าว นะก็เรามันมีราคาสำหรับเราอะพี่น้องนะ เราเลี้ยงแล้วเรามีความสุขอะพี่น้องนะเลี้ยงแล้วมันสบายใจพี่น้องนะ ต้นไม้อะไรต่างๆ พี่น้อง นะก็จะพาชมนะคะ เดี๋ยววันไหนพาชมนะอยู่หน้าบ้านพี่น้อง อยู่หน้าบ้าน แต่วันคลิปนี้ขอเรียกว่า ขอนั่งคุยกับเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ นะคะ จะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวสักอีก2 นาทีเดี๋ยวลงนะคะ พี่น้อง เดี๋ยว2 นาทีก็ลงไลน์นะคะ พี่น้องนะ ไม่ทราบว่าเขาจะกดตรงไหนเนี่ย อย่างนั้น นะจะกดตรงไหนนะก็ดูอีกทีนะคะ พี่น้องว่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว่าเขาจะอะไรให้เรามาไหมนะคะ พี่น้องว่าเพื่อนๆจะเห็นเราไหมเพราะว่าตอนนี้ เขาเรียกว่าไลฟ์แรกเนี่ยเราต้องเก็บไว้เองนะคะ พี่น้องเนาะ เพื่อนแนะนำมาแบบนั้นนะคะ นะต้องเขาเรียกว่าต้องไปศึกษากับที่ครูรูที่ท่านบอกที่เขาเรียกว่าอะไร ที่เขาลงคลิปไว้พี่น้องเรียกอาจารย์ทั้งหลายนะคะ พี่น้องนะ เรียกอาจารย์ทั้งหลายที่เขาแบบเขาอยู่ตรงนี้มาก่อนเราพี่น้อง คือเขาทราบดีว่าเป็นยังไงใช่ไหมฮะ เขาทราบแบบไหนดีว่าคุณจะต้องศึกษาโน่นศึกษานี่คุณต้องทำแบบนี้นะเนี่ยตัวเองเนี่ยโมกโมกเนี่ย ไม่ได้ศึกษาเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวน่าจะขึ้นก็ขึ้นเลยพี่น้องก็ลองดู ชอบลองพี่น้อง ชอบลองสิ่งที่มันสร้างสรรค์พี่น้อง ไม่ใช่ว่าลองซีซัวไม่ใช่นะคือว่าเราลองอะไรที่มันสร้างสรรค์พี่น้องอย่างเงี้ยก็สร้างสรรค์แล้ว นะเจอพี่น้องอย่างนี้นะเจอแบบเนี้ย เจอไม่เจอเราไม่ทราบแต่มันเรียกว่าสิ่งที่สร้างสรรค์พี่น้อง ก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะขอลงเวทีก่อนกันแล้วกันนะคะ พี่น้องนะ ตอนนี้เขาเรียกว่าเข้านาทีที่15แล้วค่ะพี่น้อง เข้านาทีที่15เลยนะคะ เดี๋ยวป้าโมกก็ ขอเรียกอนุญาตตัวเองว่าป้าโมกนะคะ คือโมกโมกอยากทำนะคะ พี่น้อง โมกโมกอยากทำนะคะ ช่องโมกโมกอยากทำนะคะ ยังไงก็ติชมกันได้ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ขอลงเวทีก่อนนะคะ พี่น้องตอนนี้ก็เหลืออีก20กว่าวินะคะ พี่น้องเหลือ20กว่าวิค่ะพี่น้องก็เดี๋ยวจะลองดูนะคะ พี่น้องว่า ถ้าเกิดยังไงเขาอนุญาตให้ไลฟ์เสร็จแล้วก็จะไลฟ์สาธารณะนะคะ พี่น้อง นี่เขาเรียกว่าเอาไว้รับชมเองก่อนนะคะ พี่น้อง เหลือประมาณอีกเขาเรียกอะไรเหลือประมาณอีก20วิพี่น้องนะ เหลืออีก10วิพี่น้อง เหลือ10วินะคะเหลือ10วิ โอเคนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณมากมายโอเคโอเค bye bye นะคะ bye bye นะคะเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ว่าลงยังไงเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ว่าลงยังไงเนาะ โอเค สิ้นสุดนะคะ สิ้นสุด stream